อชิรวดีสรภูมหีอะไรเนี่ยพวกนี้มาประกบไว้ให้เราดูด้วยว่ายมุนาอยู่ตรงไหน อชิรวดีอยู่ตรงไหนนะมหีอยู่ตรงไหนนะมาประกบกันตรงไหนอย่างนี้ นะ ตัวหลักคือแม่น้ำคงคา นะ ผังวิญญาณังอนิทัสนังจบละ นะ ไม่ยากเกินไปนะ ไม่ยากเกินไปคือถ้าเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะลื่นนะไปเรื่อยๆนะ อืม ตรงนี้แถมอะไรให้แถมพระสูตรนี้ ให้เห็นสายฝน สายฝนเม็ดฝนเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนอะไร อรหันต์ พุทธเจ้าบอกว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอันมากแต่นิพพานธาตุไม่เต็ม เปรียบเหมือนฝนเนี่ยตกลงในมหาสมุทรมากมายเต็มไปหมดเลยแต่มหาสมุทรไม่เต็มไม่ล้นนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเม็ดฝนคือหนึ่งอรหันต์ เพราะฉะนั้นพยายามทำให้ จากเม็ดฝนที่จาคะไปเป็นเม็ดฝนที่อรหันต์นะ คำว่าเม็ดฝนเริ่มมีคุณค่าสูงแล้วนะเนี่ย นะ เม็ดฝนทั้งหลายเนี่ย และเราดูนะ เมื่อถึงนิพพานแล้วเนี่ยพระองค์เปรียบอะไร นะ บอกมหาสมุทรเนี่ยจิ้มไปที่ไหนก็เค็มใช่ไหม มหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม นิพพานมีรสเดียวคือวิมุตติรส นะ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรมีรสเค็มรสเดียวธรรมวินัยนี้ก็เหมือนกันมีวิมุตติรสรสเดียว ข้อธรรมข้อที่ธรรมวินัยนี้มีวิมุตติรสรสเดียว แม้นี้ก็เป็นความอัศจรรย์ ไม่เคยมีในธรรมวินัยนี้เป็นข้อที่หกที่ภิกขุทั้งหลายพบเห็นแล้วพากันชื่นชมในธรรมวินัยนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำบางสายในโลกที่ไหลไปย่อมไปรวมยังมหาสมุทร และสายฝนที่ตกลงมาจากอากาศ ความพร่องหรือความเต็มของมหาสมุทรย่อมไม่ปรากฏเพราะเหตุนั้น ภิกขุจำนวนมากก็เหมือนกัน นะ ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเนี่ยเป็นอันมากความพร่องหรือความเต็มของนิพพานธาตุย่อมไม่ปรากฏ เพราะเหตุนั้นข้อที่ภิกขุจำนวนมาก ถ้าแม้ยังปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุความพร่องหรือความเต็มของนิพพานธาตุย่อมไม่ปรากฏเพราะเหตุนั้นแม้ข้อนี้ก็เป็นความอัศจรรย์ไม่เคยมีมาในธรรมวินัยเป็นข้อที่ห้าที่ภิกขุทั้งหลายพบเห็นแล้วพากันชื่นชมในธรรมวินัยนี้ ก็หยิบมาให้เราเพื่อให้สอดรับกับเรื่องของมหาสมุทรเรื่องของนิพพานนะ นะพวกเราก็จะได้รับทราบข้อธรรมต่างๆนะ ไว้อย่าง ครบถ้วนพอสังเขป